오늘 이 시간은
ในวันนี้ขอให้เรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อ
증인된 예수 님 께서 제자들 에게
จงเป็นพยานฝ่ายเรา
그 말씀
ซึ่งเป็นพระวจนะที่พระเยซูทรงบัญชาแก่เหล่าสาวกเมื่อ
내 증인이 를 가지고 우리 한번
สองพัน ปีก่อน
그 말 씀의 뜻 을
ด้วยกันครับ
되새겨 보시면서 과연 나는
เรากำลังทำหน้าที่ของผู้เป็นพยานฝ่ายพระเจ้าอยู่ในขณะนี้หรือไม่
오늘 이 순간도 하 나님의 증인 감당하고 있는가, 또 감 당하고
ลองพิจารณาดูตัวเองดูนะครับ
시고
เราคงมีบางส่วนที่ทำได้ดีและบางส่วนที่ยังบกพร่องอยู่
조 금 더 해야 될 부분 없지 않 습니까? 이
ขอให้เรามาพิจารณาดูด้วยกัน
그 상황에
โดยผ่านกิจการของอัครทูตบทที่หนึ่งข้อที่หกว่า
우리
เมื่อสองพัน
말씀을
ปีก่อนพระเยซูทรงบัญชาเรื่องใด
하셨 는지 일 장
ในวันที่ทรงเสด็จกลับสู่สวรรค์
습니다. 저 희가
เมื่อเขาทั้งหลายได้ประชุมพร้อมกัน เขาจึงทูลถามพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าพระองค์จะทรงตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่
께서 이스라엘 나라를
ให้แก่ชนอิสราเอลในครั้งนี้หรือ
이 때입니까 하니 가 라사대
พระองค์ตรัสตอบเขาว่าไม่ใช่ธุระของท่านที่จะรู้เวลาและวาระซึ่งพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระองค์
때와 때 는 자기 하셨으니 너희 알라 오직 너희에게 임하시니
แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
예루살렘과 사마리아와 끝까지 가 되 리라. 이 말씀을
เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้วพระเจ้าก็ทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาเขา
보는 데서 하여
และมีเมฆคลุมพระองค์ให้พ้นสายตาของเขา
이
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนภูเขามะกอกเทศเมื่อ สองพัน ปีก่อน
성천에
ก่อนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระองค์ทรงร้องขอครั้งสุดท้ายแก่เหล่าสาวกว่า
사마리아
จงเป็นพยานฝ่ายเรา
까지 이르러서
ในกรุงเยรูซาเล็ม
증인이
ทั่วแคว้นยูเดีย แคว้นสมาเรีย
당
และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
하셨습니다. 자,
เรื่องนี้บันทึกไว้ในหนังสือพระกิตติคุณเช่นนี้ครับ
복음 습니다.
ขอให้เราไปดูใน
마가복음 이십팔 장
มัทธิวบทที่ยี่สิบแปด
십팔 절의 말씀
ข้อที่สิบแปดด้วยกัน
보시겠습니다.
มัทธิวบทที่ยี่สิบแปด ข้อที่สิบแปดครับ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้
예수께서 나와 가라 사대
แล้วตรัสกับเขาว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี
하늘과 땅의 모든 권세를
ในแผ่นดินโลกก็ดี
가서
ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไป
제자로 삼고 아버지와 아들과
สั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมา
성 령의 이름으로 세례 즉 침례를 주고 내가 너희에게
ในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
모든 것을 가르쳐 지키게 하라.
สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด
세상
ซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้
와
นี่แหละ
항 함께
เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป
하리라.
จนกว่าจะสิ้นยุค
사도행전 일 장 말씀에
พระคำในกิจการของอัครทูตบทที่หนึ่งกับในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดต่างก็เป็นเรื่องเดียวกันครับ
장의 말씀 동일한 내용 이제 지금 달리
แตกต่างกันแค่คำอธิบาย
그
แต่บรรจุไว้
면에 담겨 있 는
ซึ่งความหมายเดียวกัน
결국
ซึ่งก็คือ
이 증인이
ท่านทั้งหลาย
하나님께서
จงเป็นพยานฝ่ายพระเจ้า
하여 주신 새 언약의 진리의 도를
และสั่งสอนสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระองค์
온 세상 에게 라고 하신
แก่ชนทุกชาติ และให้พวกเขาเป็นสาวก
것 아니 겠습니까? 예, 마가복음
ไปดูต่อในมาระโกบทที่สิบหกด้วยกันครับ
옮겨보도록 하겠습니다.
บทที่สิบหกข้อที่สิบห้ากล่าวว่า
십육 장 또
ฝ่ายพระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกว่าเจ้าทั้งหลาย
너희는 온 천하에 다니며 만민에게
จงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน
증언하라고 했습니다. 결국 내 증인이 되라는 말씀이나
จงเป็นพยานฝ่ายเรา ให้เป็นสาวกของเรา
제자가 되라는 말씀이나
เจ้าทั้งหลายจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐ
하라는 말씀이나 똑같은 아닙니까?
พระคำทั้งหมดนี้มีความหมายเดียวกันใช่ไหมครับ
다 말씀 아니겠습니까?
ตอนท้ายพระเยซูทรงตรัสว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าว
지금 이제 마지막에 예수님께서 온 천하에 다니며 만민에게
ประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน
복음을 전하라. 세례,
ผู้ใดเชื่อ
침례를 받는 사람
และรับบัพติศมาแล้ว ผู้นั้นจะรอด
구원을 얻는
แต่ผู้ใดไม่เชื่อจะต้องปรับโทษ
믿지 않는 정죄를 했습니다. 자, 이것을
พระองค์ทรงฝากภารกิจนี้
우리에게 사명으로 맡기시고
ไว้แก่พวกเราและเสด็จกลับสู่สวรรค์
올리셨습니다. 이 세상에서
บางคนในแผ่นดินโลกกลายเป็นพนักงานออฟฟิศ
어떤 사람은 직장인이 되기도 하고
บ้างก็เป็นข้าราชการ
공무원이 되기도 하고
และบางคนก็เป็นคุณครู
교사가 되기도 하고
ยังมีอาชีพและสิ่งที่เราควรทำเป็นจำนวนมาก
우리가 되어지는 일들이 참 많이 있습니다만 우리 하나님께서 바라시는 것은
แต่พระเจ้า ทรงใคร่ให้เรากลายเป็น
증인이 되어달라고
ผู้เป็นพยานฝ่ายพระองค์ครับ
했습니다. 우리 사람이 이 세상을 살아가면서
บนโลกนี้ พ่อแม่หลายท่าน
부모가 자식에게
มักขอร้องลูกๆว่า
커서
โตแล้วลูกต้องเป็นคนเช่นนี้และเช่นนั้นนะ
무엇이 하고 있습니다. 우리 유명한
ช่วงนี้เราจะเห็นนักฟุตบอล
운동선수, 요즘
ที่เล่นเก่งมากคนหนึ่ง
뉴스에 자주 나오는
ในโทรทัศน์อยู่บ่อยๆ
선수죠.
ใช่ครับ
이름이
เขาคือซนฮึงมิน
예, 맞습니다. 예, 손흥민
เขากล่าวว่าเมื่อเขายังเป็นเด็ก
운동선수, 그 아버지가 어릴 때부터
คุณพ่อขอร้อง ให้เขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีเลิศ
선수가 되거라.
และคุณพ่อก็ฝึกฝน
거기에
เขา
여러 가지 그
ด้วยวิธีการต่าง
훈련들을 했다고 했습니다. 그래서 지금
ๆนี่เป็นเหตุให้เขากลายเป็น
유럽에서도 아주 그
นักกีฬาที่ดีเลิศ
훌륭한
แม้ในยุโรปณตอนนี้
인물로 올해
และได้รับรางวัล
그런 상도 받게 돼서
นักฟุตบอลยอดเยี่ยม
그런 어떤
ของโลกแห่งปี
선수로 거듭났다고 합니다. 우리 하나님께서도
พระเจ้าก็ทรงทอดพระเนตรอนาคตของเรา
우리의 미래를 내다보시면서
และทรงใคร่
우리가 무엇을
ให้เรากลายเป็นอะไรครับ
하나님
ทรงปรารถนาให้เราเป็นพยานฝ่ายพระเจ้า
되기를 바라시고 성령의 일꾼 되기를
และเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่ครับ เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก
이것은 장차 천국에서
และเกี่ยวข้องกับตำแหน่งปุโรหิตหลวง
세세토록 같은 제사장과
ในอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
연결되어 있는 아주
พระเจ้าทรงร้องขอเป็นพิเศษแก่คนชอบธรรม
때 가장
ในสายพระเนตรของ พระองค์
계시는 사람들
คือแก่ผู้ที่
진실되게
กลับใจใหม่ด้วยใจจริง
회개를 많이 이게 하나님께서 특별히
เราสามารถพบเรื่องนี้
내용이
ได้ในมัทธิวบทที่ สิบ แปด
마태복음 이십팔 장과
และมาระโกบ
십육 장에 나온
ทที่สิบหกครับ
이 내용이라고 볼 수 있겠습니다.
เพื่อทำให้
우리의 미래를 하나님께서
อนาคตของเรา
아름답게
รุ่งโรจน์และ เต็มด้วยพระคุณ
은혜롭게 하기 위해서
พระเจ้าจึงทรงตรัสแก่เราว่าจงเป็นพยานฝ่ายเราในแคว้นสมาเรีย
사마리아 끝까지 내 증인이 이런
และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกมิใช่หรือครับ
말씀을 주지 않았습니까?
มาระโกบทที่
오늘 마가복음 십육 장 십오 절의 말씀,
สิบหกข้อที่ สิบห้ากล่าวว่า ฝ่ายพระองค์
너희는 가서 온 천하에 다니며,
จึงตรัสสั่งพวกสาวกว่า
온 천하에 다닌다는 것은
เจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่ว
온 세상에 다 다니며
โลก ทำอะไรครับ
만민에게 어떻게 하라고 했죠?
ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน
복음을 전하라고 하셨는데,
ทุกท่านครับ
여러분 이 복음은
เมื่อเปรียบเทียบโคโลสีบทที่หนึ่งกับสองโคริ
골로새서 일 장과 고린도후서 삼 장을 비교해 볼 때
นธ์บทที่ สามเข้าด้วยกันก็จะพบว่าข่าวประเสริฐคืออะไรครับ
뭐라고 배웠습니까? 예, 결국
สรุปคือพวกเราต้องประกาศพันธสัญญาใหม่ให้มาก
언약을 전하라.
มีกล่าวไว้ว่าจง
새 언약을
เป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่
일꾸리 해라고 이렇게 말씀하셨는데,
เช่นนั้นแล้ว
새 언약을 통해서 우리에게
ผ่านพันธสัญญาใหม่ พระเจ้าทรงใคร่ที่จะ
뭘 허락하시기 위해서
ประทานสิ่งใด จึงทรงรับสั่งให้เราประกาศข่าว
이 복음을 전파하라고
ประเสริฐยืนยันเรื่องนี้โดยผ่านฮีบรูบทที่เก้าด้วย
히브리서 우리
กัน
히브리서 구 장
ฮีบรูบทที่เก้าข้อที่สิบห้าครับ เพราะ เหตุนี้
이를 위하여
พระองค์ พระองค์ในที่นี้คือใครครับ
누구죠?
คือพระเยซูครับ
뭐라고 했습니까?
พระเยซูจึงทรงเป็น
새 언약의
ผู้กลางแห่งพันธสัญญาใหม่
중보가 되셨다 했습니다. 이를 위하여
เพื่อให้คนทั้งหลาย
새 언약의 중보자
ที่พระองค์ทรงเรียกมา
이는 첫 언약 때 범한 죄를 속하려고
ได้รับมรดกนิรันดร์ ตามพระสัญญา
죽으사
เพราะ การพลีชีวิตนั้น
부르심을 입은 자로 하여금 뭘 얻게 한다고요?
ไถ่คนให้พ้นจากบาปอันเกิด ใต้พันธสัญญาเดิมแล้ว
영원한 기업을 무엇을 뜻하지요?
มรดกนิรันดร์หมายถึงอะไรครับ
하늘 그 약속을
หมายถึง แผ่นดินสวรรค์
얻게 하려 하셨다고 했습니다.
ครับ
이래서
พระเจ้าจึงทรง ตรัส
하나님께서는 새 언약의
ให้เราออกไปสู่ชนทุกชาติ
이 복음을 사마리아 땅끝까지
และประกาศข่าวประเสริฐ
누구에게라도 전하고
แห่งพันธสัญญาใหม่
다 다니면서
จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
소식을 해주라고 했습니다.
เมื่อทำเช่นนี้แหละครับพันธสัญญาใหม่จะทำให้เราได้รับมรดกแห่งสวรรค์ที่นิรันดร์
새 언약은 새 언약의
คนมากมายในโลกไม่รู้และไม่ยอมรับสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่
알지 받아들이고 성천일인지
ทั้งยังไม่ทราบเลยว่าวันนี้เป็นวันอะไร เป็นวันแห่งการเสด็จกลับสู่สวรรค์
목요일인가 화요일인가
หรือเป็นแค่วันพฤหัสบดีธรรมดา
세상을 살고 있는 사람이
ขอบคุณพระเจ้าครับ
얼마나 많습니까?
ที่พวกเราต่างอยู่ใต้พระคุณของพระเจ้า
그러나 오늘 다행히 저와
และได้รับการสั่งสอน
우리 하나님의 그
ผ่านพันธสัญญาใหม่ ว่าวันนี้เป็นวันแห่งการเสด็จกลับสู่สวรรค์
성천일이라는 이 절기를 하나님께서 새 언약을
และไม่เพียงเท่านี้พระองค์ทรงเชิญพวกเราสู่ที่แห่งนี้
가르치고 절기로서
เพื่อให้เราเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งพันธสัญญาใหม่ได้
까지 이라고 알려주지 않았습니까?
ใช่ไหมครับ เพื่อได้รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า
오늘 성천일로부터
พวกเราจึงถือรักษาสัปดาห์แห่งการอธิษฐาน
오순절에 이르는 능력을
เป็นเวลาสิบ วัน
얻기 위해서
ตั้งแต่วันแห่งการเสด็จกลับสู่สวรรค์
주간
วันนี้จนถึง
초대 당시에도
วันเพนเทคอสต์ธรรมิกชนในคริสตจักร
주간의 기도를
ยุคเริ่มแรกก็เช่นกันครับพวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดู
이런 기도를 받고 하루에 들이
ของเทศกาลเพนเทคอสต์ผ่านการอธิษฐานในสิบวัน
돌아와
และจิตวิญญาณกว่า
초대교회 성도인 것도
สามพันหรือ
수 있습니다.
ห้าพัน ดวงกลับใจใหม่
그렇다면 만민에게 복음을 전파하라고 하시고
มาสู่ สัจธรรมในสมัยนั้น
이 복음을
พวกเราต่างได้รับคำสั่งให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่ทุกชนชาติ
알려줄 새 언약이었고 새 언약은 역사
และข่าวประเสริฐนั้นก็คือพันธสัญญาใหม่
기업의 약속을 얻는
พระคัมภีร์แจ้ง
진리라고 이렇게
ให้เราทราบว่าพันธสัญญาใหม่เป็นสัจธรรมที่มีพระสัญญาคือมรดกแห่งสวรรค์ที่นิรันดร์ครับ
알려주고 있습니다. 만민에게 알려줄 새 언약이 이 복음으로 말미암아
พระสัญญาใดกันครับที่เราจะได้
우리가 얻을 수 있는
รับโดยผ่านข่าว
하나님의 약속이
ประเสริฐแห่งพันธสัญญาใหม่
어떤 것이 있는가? 로마서 일 장을 다 같이 한번
ที่เราจะ ประกาศให้แก่มนุษยชาติขอให้เรา
이런 약속들이 되어 있기 때문에
มายืนยัน เรื่องนี้โดยผ่านโรมบทที่หนึ่งด้วยกันครับเมื่อมีพระสัญญาต่อไปนี้พระเจ้าจึงทรงสั่ง
새 언약을 전하고
ให้เราประกาศและสั่งสอนพันธสัญญาใหม่ครับ
알리라고 이렇게 말씀을 드렸습니다. 로마서 일 장
โรมบทที่หนึ่ง
말씀 보시면
ข้อที่สิบหกกล่าวไว้ว่า เพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ
내가 복음을 부끄러워하지 아니하고 이 복음은
เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของ
모든 믿는 자에게
พระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด
구원을 주시는 하나님의 세운
คนเหล่านั้นที่เชื่อ
그리고
ยอมรับและถือรักษาพันธสัญญาใหม่
사람들은 전부 한결같이
จะได้รับอะไร
하나님께 뭘 허락받습니까?
จากพระเจ้าสิ้นทุกคนครับ จะได้รับพระสัญญาเป็นมรดกแห่งสวรรค์ครับ
천국 기업의 약속을 여기도 보니까
ในที่นี้ก็เช่นกัน
모든 사람들에게
กล่าวว่า อะไรเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดนะ
능력이신 하나님의 능력이 뭘로 말미암아 이루어진다고 했습니까?
ครับ
예, 복음으로 말미암아
ข่าว ประเสริฐครับ
이루어 주신다고 했습니다.
นี่จึงเป็นเหตุผล
이 복음을
ที่พระเยซูทรงตรัสว่า
다 가서
จงออกไปสั่งสอนข่าวประเสริฐ นี้แก่ชนทุกชาติผู้คนในทั่วโลกไม่มีส่วนในความรอดนี้
세상 모든 사람들은 몰라서 구원에 알지 못하지만
เพราะพวกเขาไม่รู้แต่ท่านทั้งหลายทราบ
가서
ดังนั้นจงทำหน้าที่ในการประกาศ
사람들에게 알리고 전하는 어떤
ให้แก่ผู้ที่ไม่รู้ไม่ทราบ พระเยซูทรงฝากคำขอร้องนี้ไว้แก่เหล่าสาวกก่อนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่ภูเขามะกอกเทศเมื่อ
감람산에 하시면서 남겨놓으신
สองพัน ปีก่อน ขอให้เราไปดูในหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าด้วยกัน
고린도전서
ข่าวประเสริฐบรรจุไว้ซึ่งพระสัญญาของพระเจ้า
많은 약속이 있기 때문에
หลายประการ
참으로
จึงมีความสำคัญ
중요한
อย่างยิ่งสำหรับเรา
구 장
บทที่เก้าข้อที่สิบหกครับ
내가 복음을
เพราะการที่ข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนั้น
자랑할 것이 없으니
ข้าพเจ้าไม่มีเหตุที่จะอวดได้เพราะจำเป็น
어떻게 할 일이라고요? 예, 부득
ที่ข้าพเจ้าจะต้องประกาศข่าวประเสริฐ
마땅히 할 일이라는 것 아니겠습니까?
พูดอย่างคือข้าพเจ้าต้อง ประกาศ
마땅히 해야 할 일이다.
ถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศจะเกิดอะไรขึ้น
만약 복음을 전하지 않으면
ครับ วิบัติจะเกิดแก่ข้าพเจ้า
어떻게 된다고 했습니까?
เพราะถ้าข้าพเจ้าประกาศตามเจตนา
내게
ของข้าพเจ้า
화가 있을 것입니다.
ข้าพเจ้าก็จะได้สินจ้าง
내가 임의로 이것을 하는 상을 얻으려면
หากกระทำการประกาศนั้นโดยพระเจตนา
임의로 아니할지라도
ก็ยังเป็นการที่ทรงมอบไว้ให้ข้าพเจ้ากระ
직분이라
ทำ
복음을 전하는
พระเจ้าทรงมอบบทบาทหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐแก่บรรดาบุตรแห่งซิโยนทุกคน
시온의 모든 자들에게
เพราะพระองค์ทรงพอพระทัยในพวกเขา
왜냐하면 그들을 옳게 여기셨기 때문에
พระองค์ทรงประทานบทบาทหน้าที่
가장 사랑하는 자들에게 가장 사랑하는
ที่ดีเลิศ ให้แก่ผู้ที่ทรงรักที่สุดใช่ไหมครับ
좋은 어떤 놓으신 것 아니겠습니까? 예. 자, 고린도후서 우리 사 장의 말씀
พิจารณาดู ต่อ ในสองโครินธ์บทที่สี่ด้วยกัน
살펴보도록 하겠습니다. 사 장
บทที่สี่ข้อที่สาม ครับ
말씀 함께 보겠습니다.
แต่ถ้ามีม่าน
만일 우리 복음이 가리웠으면
บังข่าวประเสริฐ ของเราไว้จากใคร
망하는 자들에게 가리운 것이요,
ก็จากคนเหล่านั้น
그 중에 이 세상 신이
ที่กำลังจะ พินาศ
믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미케 하여
ส่วนคนที่ไม่เชื่อนั้นพระของยุคนี้ได้กระทำใจของเขาให้มืดไป
그리스도의 영광의 복음의 광채가
เพื่อ ไม่ให้เขาได้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้เป็นพระฉายของพระเจ้าพระของยุคนี้คือใครครับ
비치지 못하게 그리스도는 하나님의 형상이시라 하였습니다. 이 세상 누구죠?
พระคัมภีร์กล่าวว่า
마귀.
มารซาตานจะกระทำอย่างไร
믿지 아니하는 자들의 마음을
กับใจของคนที่ไม่เชื่อครับ
혼미케 해서 하나님의 그 복음의 광채를 어떻게 한다고 했습니까?
ทำให้ใจ ของเขามืดไป เพื่อไม่ให้เขาได้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐของพระเจ้า
하게 전부
มารซาตานปิดบังพระสิริ
사단은 복음의 그 영광이
ของข่าวประเสริฐอย่างต่อเนื่อง
하도록
แต่พวกเรา
우리는 복음의 영광을
ควรทำอย่างไรกับพระ สิริของข่าวประเสริฐครับ
더욱더 어떻게 해야 될지
พวกเราต้องฉายแสงให้มาก
나타내고 있습니다.
ยิ่งขึ้นอิสยาห์บทที่หกสิบจึงกล่าวไว้ว่าจงลุกขึ้น
그래서 이사야 육십 장 말씀 가운데서도 하라고 해서
และอะไรครับ พวกเราต้องฉายแสงแห่งข่าวประเสริฐอย่างไม่หยุด
발해
เราต้องแสดงพระสิริของ
이 예루살렘
เยรูซาเล็มพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
어머니의 영광도 발휘하고
และพระสิริของพระบิดา
아버지의 영광도 발휘하고 아버지의 어머니께 언약의
รวมทั้งพระบัญญัติและความจริงแห่งพันธสัญญาใหม่
한 가르침을 새 언약의
คือคำสั่งสอน
영광과
อันล้ำค่า
다 이렇게
ที่พระบิดาและพระมารดาทรงสั่งสอน
나타내서 우리들에게 있습니다. 반대로
ตรงกันข้าม
이 세상에
พระของยุคนี้
마귀는
คือมาร ซาตานนั้น
빛을 비치지 못하도록
ขัดขวาง เรา
방해를 합니다.
ไม่ให้ฉายแสง
아무는 아니지만 그래도
อย่างไรก็ดี แม้มีแสงสว่าง
아무리 작은
เพียงเล็กน้อย
어둠 속에
ถ้ามันส่องไป
그 빛을 강하게 비춰라고 합니다.
ในความมืดเท่าไร ความมืดก็จะต้องล่าถอยไปเท่านั้นครับ
그런 것이
นี่เป็นสิ่ง
이
ที่พระเจ้าทรงสำแดงให้เราเห็นในโลกสามมิติซึ่งเป็น
세계에서 하나님께서 보여주신 내용,
โลกฝ่ายเนื้อหนัง ในโลกฝ่ายจิต
영적인 세계에서 이 진리의 빛을
วิญญาณ แม้มารซาตาน
사단이 아무리 가리려고
จะพยายามปิดบัง
발산되는 그 순간
ความสว่างแห่งความจริงมากเท่าไร
어둠이 가운데 갇힐 수가 없습니다.
ก็ไม่สามารถขวางไว้ในความมืดได้อีกต่อ ไป
많은 사람들이 비치는 그 빛을 보고
แต่ความสว่างนั้นจะถูกเผยออก
이 가운데
พระคัมภีร์สอนเราว่า
나오는 것이
ผู้คนมากมายจะเห็นความสว่าง
가르침이기 때문에 우리는
และออกมาสู่ความสว่างนั้น
자기에게
พวกเราจึง ไม่ควรปิดซ่อน
생명의 진리의 복음을 결단코
พันธสัญญาใหม่ คือข่าวประเสริฐ
마루에 숨겨두거나
แห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงประทาน
항아리 속에
ให้
우리가 될 것이
ไว้ใต้พื้น
이제는
หรือในหม้อ แต่ต้องเปิดเผยและฉายแสงด้วยกันครับ
드러내서 빛을 발휘해야
นานมาแล้ว
그 옛적 기드온의 용사들
เมื่อนักรบแห่งกิเดโอน ซ่อนคบเพลิง
항아리 속에 횃불을 감추었을 때에는
ไว้ใน หม้อ พวกเขาไม่สามารถส่งผล
미디안의 용사들에게
กระทบใดๆต่อกองทัพมีเดียนได้
아무런 어떤 영향이 없었습니다.
พวกเขา
그들에게 패배도
อยู่ในสถานการณ์
것들이 승리도
ที่ไม่น่าเอาชนะ ได้แต่เกิดอะไรขึ้น
수 없는 그런 어떤 항아리를 깨뜨리고
เมื่อพวกเขาต่อยหม้อให้แตก
감춰진 빛을
และแสดงความสว่าง
밖으로 드러내는 순간
ที่อยู่ใน นั้นครับ
어떤 일이 벌어졌습니까?
กองทัพมีเดีย น
자기들끼리의 어떤 자존심,
โจมตีกันและกันในค่าย พวกเขา
서로가 서로를
ฆ่าและทำลายกันเอง
멸절시키는,
กิเดโอน
기드온은 삼백 명
มีทหารเพียงสามร้อยคน
십삼만 오천
ส่วนฝ่ายศัตรูมีทหาร หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันคน
적군은 자기들끼리 서로
อย่างไรก็ดี
싸우는
ฝ่ายศัตรูโจมตีและต่อสู้กันเอง
상황이 시작했습니다. 우리가 지금
ในทำนอง เดียวกัน
항아리 속에 횃불을
หากเราปิดซ่อน
이 복음에
คบเพลิงไว้ในหม้อ
두고
คือซ่อนความสว่างแห่ง
가만히
ข่าวประเสริฐ
사단이 가장 좋아합니다. 그런 상황에는
ซาตานจะเป็น ฝ่ายที่มีความสุขมากที่สุดเพราะในสถานการณ์เช่นนี้
어떤 일도 되지 않게 그러나
จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แ ต่ทันทีที่
진리의 빛이
เราชูคบเพลิง
밖으로 이렇게 빛을 비추게 된다면
แห่งความจริงที่ซ่อนไว้ออกมาและฉายแสง
어떤 성령의 역사,
ฤทธานุภาพแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
또 발산되지 않겠습니까?
ก็จะถูกปล่อยออกมาใช่ไหมครับ ในสมัยพระเยซูครั้งแรก
초림 때에도 삼천 명, 오천 명이나 되는
จิตวิญญาณ กว่า สามหรือห้าพันคน
많은 영혼들이
ได้หันกลับมายังสัจธรรมภายในวัน
활적으로 진리 가운데로 돌아올 수 있는 것도
เดียว เรื่องนี้เป็นไป ได้
진리의 빛을
ก็ เพราะพวกเขา
그만큼 많이 드러냈고
ได้แสดงความสว่าง
발했기 때문에
แห่งสัจธรรมอย่างมากมาย
복음을 볼 수 있습니다.
이제 영원한
บัดนี้
천국이
อาณาจักรสวรรค์
많이 가까워지고 있 습
ได้ใกล้เข้ามามากแล้วครับเมื่อพระเจ้า
니다. 우리 하 나님께서 분부하 시고
ทรงร้องขอให้พวกเรากลายเป็นพยานฝ่ายพระองค์
사마리아 땅 끝까지
และประกาศข่าวประเสริฐนี้ไปยังสมาเรีย
이 복음을 전파하라 하신 증인이 되어달라 하신
และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
그 소 임을
พวกเราทุกคน
능력으로 감당할 수 있는
จึงต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จครับ
우리 모 두가 되셔야 되겠습니 다. 자, 그러 면
เช่นนั้นแล้ว
성경 가운데서
จะเกิดอะไรขึ้น
이 복음을
หากผู้คน
믿지 아니하고
ไม่เชื่อในข่าวประเสริฐ นี้หรือข่าวประเสริฐอื่น
그리스도의 복음이 아닌 다른 거짓된 복음이
ได้ถูกประกาศ ซึ่งต่างกับ
전파되거나 선포되었을 때
ข่าวประเสริฐของพระคริสต์ขอให้เรามายืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้
어떤 일들이 벌어질까 갈라디아 일 장
โดยผ่านกาลาเทียบทที่หนึ่ง
열어서
และทำความเข้าใจ
하나님께서 이 천국 복음을 온 세상 만인에게 전파하신
เกี่ยวกับพระทัยของพระเจ้าที่ตรัสว่า จงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินสวรรค์ไปสู่ทั่วโลก
것을 한번 되새겨봅니다.
กาลาเทียบทที่หนึ่งข้อที่หกครับ
말씀 보시면 그리스도 은혜로 너희를 부르심이
ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่พวกท่านพากันละทิ้งพระองค์ไปอย่างรวดเร็ว
많이 속히되
พระองค์ทรงเรียกท่านมาโดยพระคุณของพระคริสต์แต่ท่านกลับหันไปหาข่าวประเสริฐอื่นเสีย
다른 복음 전하는 것을 이상히 여긴 바 되었습니다.
ช่างเป็นเรื่องแปลกที่ผู้คนกลับหันไปหาคำสั่งสอนที่พระเจ้ามิทรงสัญญาให้กับ
하나님께서 우리 자녀들에게 약속하신 바 없는 그 복음으로 돌아가는 것은
บุตรของพระองค์ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่พวกท่านกลับ
이건 참 이상한 일이에요.
หันไปหาข่าวประเสริฐอื่น
다른 복음을 전하는 것을 내가 이상히 여기더라.
เสีย
칠 절입니다.
ข้อที่เจ็ดครับ ความจริงข่าวประเสริฐอื่น
다른 복음은 없나니
ไม่มีแต่ว่ามีบางคนที่ทำให้ท่านยุ่งยากและ
다만 어떤 사람들 너희를 요란케
ปรารถนาที่จะ
그리스도의 복음을
ทำอะไรครับ
역한다고
บิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์แม้แต่เราเอง
그리스도의 복음을 비난하고 우리나 혹 하늘로부터 온 천사라도
หรือทูตสวรรค์ ถ้าประกาศข่าว ประเสริฐอื่นแก่ท่าน
내가 너희에게 전한
ซึ่งขัดกับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่ท่านไปแล้วนั้น
복음 외에 다른 복음을 전하면 저주를
ก็จะต้องถูกแช่งสาป
되어 있습니다. 다시 말하면
พูดอีกอย่างหนึ่งคือ
결코
พวกเขาไม่สามารถ
구원에 이를 수가 없습니다.
รับความรอดได้เลย
뭐 일요일을 지킨다든지
พระเจ้าทรงสัญญาไว้ว่า
성경에
ผู้ที่ถือรักษาวันอาทิตย์
그 거짓된
หรือสิ่งที่ไม่ได้ ถูกบันทึก
이와 같이 언행하게 된다.
ในพระคัมภีร์
하나님께서
จะได้รับการลงโทษ
거기에 상응하는
ที่สมกับการกระทำของพวกเขา
이와 같은 날이게 될 것이라고 이렇게 약속을 주셨습니다. 그
เกี่ยวกับเรื่องนี้ขอให้เรามาดูอีกสักข้อในสองเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งด้วยกัน
내용 데살로니가 일 장에서도 말씀을 일 장 칠 절에 말씀
บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดกล่าวว่า และ ที่จะทรงให้ท่านทั้งหลาย
환난 받는 자에게는 우리와 함께
ที่รับความยากลำบากนั้น
안식으로 갚으시는 것이
ได้รับความบรรเทาด้วยกันกับเรา
하나님의 공의이시니
เมื่อพระเยซูเจ้าจะปรากฏองค์จากสวรรค์ในเปลวเพลิง
주 예수께서 그의 영광의 천사들과 함께
พร้อมกับหมู่ทูตสวรรค์ผู้มีฤทธิ์ของพระองค์
하늘로부터 불로 나타나실 때에
และอะไร ครับ
하나님을 모르는 자들과
และจะลงโทษสนองคนเหล่านั้น
영생 예수의 복음을
ที่ไม่รู้จักพระเจ้า
깨달지 않는 자들에게
และแก่คนที่ไม่เชื่อฟัง ข่าวประเสริฐของพระเยซูเจ้าของเรา
뭐가 내리는 되었습니까?
เราได้ศึกษาเมื่อสักครู่นี้
복음은 뭐라고 배웠습니까?
ข่าวประเสริฐคืออะไรนะครับ คือพันธสัญญาใหม่
새 언약을
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
순종치 않고 새 언약을 지키지 않는 자에게는
กับผู้ที่ไม่เชื่อฟัง และไม่ถือรักษาพันธสัญญาใหม่
뭐가 내린다고 그랬어요?
ครับ
형벌을 주시리니 이런 자에게는
คนเหล่านั้นจะได้รับโทษ
얼굴과
อันเป็น ความพินาศนิรันดร์และพรากจากพระพักตร์
그의 영예로 말미암아 영원한
พระเป็นเจ้าและจากพระสิริแห่งอานุภาพของพระองค์ในวันนั้นเรื่องนี้ไม่มีเหตุผลอื่นใดๆ
멸망의 형벌을 받으리라. 여기에는 다른 어떤 이유가 없어요.
นี่คือวิธีของพระเจ้าที่ทรงกำหนดไว้ในโลกแห่งจิตวิญญาณ
하나님께서 이렇게 영적 세계에서 정해놓으신 또
และนี่คือ
하늘의 법률이고
กฎหมายแห่งสวรรค์
하늘의 하나님의
และพระทัยการตัดสินของพระเจ้าครับ
그래서
พระเจ้าจึงทรงตรัสว่า
모든 만민 에게 가서
จงออกไป ประกาศข่าวประเสริฐแก่ชนทุกชาติในทั่วโลกโดยเร็ว
언약 진리라는
และเปิดประตูแห่งพระสิริเพื่อนำพวกเขา
있도록 그 영광을
มาสู่สัจธรรมแห่งคำสัญญาใหม่
새 언약을 안다면
หากพวกเขารู้พันธสัญญาใหม่เขาจะรู้จักพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
알게 될 것이고 하늘 아버지 자연히 또 알게 될 것이고
และรู้จักพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
시온도 저절로 알게 될
และรู้จักซิโยนได้อย่างแน่นอน
그들이 알지 못한 이
ทว่า ครั้นพวกเขา
때문에
ไม่ทราบพันธสัญญาใหม่ จึงต้องไปสู่ความพินาศโดยหลงอยู่ในข่าวประเสริฐอื่นพระเจ้าทรงทำให้พวกเราเข้าใจความจริงนี้
멸 망의 길로
และทอดพระเนตรดูพวกเขาด้วยความเศร้าพระทัย
바 라보게 그래서
กาลาเทียบทที่หนึ่งและสองเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งสอนเราว่า
때 복음에
คนเหล่านั้น
쫓지 않는 자들은
ที่ไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐนั้น
영원한 멸망의
จะได้รับโทษ
받게 될 거라고
และจะพินาศนิรันดร์
이렇게 말하고 있습니다. 오늘
โดยผ่านวันแห่งการเสด็จกลับสู่สวรรค์นี้พวกเราไม่ควรคิดถึงความรอดของเราเท่านั้น
우리만
แต่ถ้าเรากลับใจและถูกเรียกให้เข้ามาในสัจธรรมแห่งพันธสัญญาใหม่แล้ว ก็ต้องติดตามพระทัยของพระเจ้าที่ว่าจงออกไปสู่บรรดาผู้ที่ยังไม่กลับใจใหม่
가서
และสั่งสอนข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินสวรรค์
인도를 하라 하신
ให้เขาเป็นสาวกของเรา เพื่อให้พวกเขาถือรักษาข่าวประเสริฐ
온전히 이 복음 안 에는
ข่าวประเสริฐบรรจุไว้ซึ่ง
많은
พระสัญญาของพระเจ้าหลายประการ
그 중에
ท่ามกลางเหล่านั้น
우리 삼 장
ขอให้เรามาค้นหาในเอเฟซัสบทที่สามว่า
새 언약의 통해서
มีพระพรของพระเจ้าใดบ้างที่เราจะได้รับโดยผ่านข่าวประเสริฐแห่งพันธสัญญาใหม่
무엇 인지 살펴보도록 하겠습니다.
ดูต่อในบทที่สามข้อที่หกครับ
살피겠습니다. 이는
นี่คือคนต่างชาติได้เป็นผู้รับ
말미암아
มรดกร่วมกัน ได้เป็นอะไรในพระเยซูคริสต์นะครับผู้รับมรดกครับ
했다고 했죠. 예, 후사
ผู้รับมรดกหมายถึง
하늘
ผู้ที่ได้รับพระสัญญาที่จะสืบทอดแผ่นดินสวรรค์ครับ
그리스도
และเป็นอวัยวะของกายอันเดียวกัน คือกายของพระคริสต์และมีส่วนได้รับคำสัญญา
주체가 되고
ในพระเยซูคริสต์โดยข่าวประเสริฐนั้น พวกเราจะเป็นผู้ที่มีส่วนในพระสัญญาของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ครับ
했습니다. 칠 절의
ข้อที่เจ็ดครับ
보시면
ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้ง
그의
ให้เป็นอะไรครับ พันธกรแห่งข่าวประเสริฐตามพระคุณซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้า
무엇이
ซึ่งทรงโปรดประทานแก่ข้าพเจ้า
복음을 전하는
โดยฤทธิเดชของพระองค์ พระเจ้าทรงให้เรา
귀한 약
ทำหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐไปสู่สมาเรีย
천하 만민에게
และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
까지
ก็เพราะข่าวประเสริฐบรรจุไว้ซึ่ง
이와 같이 했습니다.
พระสัญญาอันล้ำค่าเช่นนี้ ข่าวประเสริฐแห่งพันธสัญญาใหม่มิทรงประทานให้กับทุกคนแต่ทรงมอบให้แก่พวกเรายังมีสรรพสิ่งฝ่ายสวรรค์
이와 같이
ทูตสวรรค์ และจิตวิญญาณนับไม่ถ้วน
얼마나
อยู่ในโลกฝ่ายจิตวิญญาณ แต่พระเจ้ามิทรงฝากข่าวประเสริฐไว้กับพวกเขา มีเหตุผลที่พระองค์ทรงฝากภารกิจนี้ไว้กับพวกเราครับ พิจารณาดูอีกสักข้อ
우리
ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สอง
마지막
ข้อที่สามด้วยกันครับ
찾도록 합시다.
บทที่สองข้อที่สามครับ
데살로니가전서 이 장 삼 절의 말씀 함께 보겠습니다.
ผู้ใดจะสามารถรับภารกิจแห่งข่าวประเสริฐ
복음은 누구에게 맡겨지는 일이냐?
นี่เป็นการงาน
아무나 이렇게
ที่ทุกคนสามารถทำได้อย่างนั้นหรือ
참여를 할 수 있는 일이에요. 이 장 삼 절.
ข้อที่สามด้วยกันครับ
우리의 권면
เพราะว่าคำเตือนสติของเรา
간사에서나 부정의 사람도 아니요
มิได้เกิดมา จากความคิดผิดหรือการโสโครก
궤계 있는 도 아니요
หรืออุบายใดๆแต่ว่าพระเจ้า
오직 하나님의 옳게 여기심을 입어
ทรงเห็นชอบที่จะ มอบข่าวประเสริฐไว้กับเรา
복음을 전할 택함을 받았으니
เราจึงประกาศไป
우리가 이와 같이 말함은 사람을 기쁘게 함이 아니요
มิใช่เพื่อให้เป็นที่พอใจของมนุษย์
오직 우리 마음을 감찰하시는
แต่ให้เป็นที่พอพระทัยของใครครับ
누구를요?
ของพระเจ้าผู้ทรง ชันสูตรใจเรา
복음을 전하는
มีกล่าวไว้ว่าผู้ประกาศทั้งหลายประกาศเพื่อเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า
하나님을 기쁘시게 하려 이 땅에
และพระเจ้า
그리고 복음에 의한 사람들은
ทรงดำริอย่างไร
어떻게 하나님께서 바라보시는 자들이라고 했죠?
กับคนเหล่านั้น ที่ประกาศข่าวประเสริฐครับ
예, 옳게
พระเจ้าทรงเห็นชอบในพวกเขา
이 자녀만큼은 내가 믿을
กล่าว คือพระองค์ทรงฝากข่าว ประเสริฐไว้กับผู้ที่ทรงเห็นชอบ
믿을만하다.
และถูกยอมรับว่าเป็นบุตรที่เชื่อถือและวางใจได้
평가된 사람들에게 것이라.
เมื่อท่านจะส่งลูกไปซื้อของ
우리 자녀들 뭐 심부름을 시켜도
ท่านจะไม่ใช้ลูกที่สับเพร่า
뭘 좀 사오라 돈을 쥐어주면
และวางใจไม่ได้
내가 과자나 사 먹어버리고
เช่น
놀이
เอาเงินสำหรับซื้อของ
하는데 오락실에 가서
ไปซื้อขนมกิน
게임 비용으로 다
หรือใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย
이런 아이들에게는 심부름,
กับการเล่นเกม แต่หากต้องการสิ่งใด
심부름 건실히 그 일을
ท่านจะใช้ลูกที่วางใจได้
잘 정말 참
และน่าเชื่อถือว่าจะทำตามคำร้องขออย่าง
자녀에게 내가
ดี
심부름을 시키는 것처럼
ในทำนองเดียวกันครับ พระเจ้ามิทรงร้องขอทุกคน ให้ประกาศข่าวประเสริฐ
아무에게 한 거냐? 하나님께서 보실 때
แต่มีเพียง
가장
ผู้ที่เป็นคนชอบธรรม
가장 또 올바른
และสัตย์ซื่อ
이 시대에
ในสายพระเนตรของพระเจ้าเท่านั้น
만한
และผู้ที่สมควร
하신 이와 같은 자녀들만이
ที่จะรับพระพรแห่งสวรรค์เท่านั้น
할 수 있는 일로서
จะได้รับภารกิจแห่งการประกาศในสมัยนี้
하신 일이라고
ในวันนี้พวกเราอาจอยู่ในตำแหน่งของผู้ที่พระเจ้าทรงเห็นชอบหรืออาจอยู่ใน
오늘 우리 하나님의 이벌자에 설 수도 있고
ตำแหน่ง
그렇지 않은 위치에
ของผู้ที่พระเจ้ามิทรงพอพระทัยก็ได้
저는 개인적으로
ส่วนตัวผมหวังว่า
우리 시온의 모든 자녀들
บรรดาบุตรในซิโยนทุกคน
하나님의 옳게 여기심을
จะกลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเห็นชอบ
받는 자들이 되셔서
มีส่วนในภารกิจแห่งการประกาศไปสู่สมาเรีย
이 삶 사마리아 땅끝까지
และที่สุดปลายแผ่นดินโลก
일에
และหมั่นเพียรอธิษฐาน
모두 열심히 또 기도하시고
เพื่อข่าวประเสริฐด้วยกัน
능력이 없어서
หากท่านคิดว่า
못한다면
ตนไม่มีความสามารถ
됩니다.
ก็ขอให้อธิษฐานอย่างหนักด้วยกันนะครับ
기도하시고 하시면
เช่นเดียวกับที่ไม่มี
하나님께서도
บิดาคนใด
생선을 달라는 자녀에게
เอางูให้แก่บุตรที่ขอปลา
줄 아비가 없듯이
หากท่านพยายามอธิษฐาน
너희에게
พระเจ้าก็จะทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์
다 할 수 있도록
ให้แก่ท่านอย่างแน่นอนใช่ไหมครับพระเจ้าทรงสัญญาไว้เช่นนี้
주시겠다고
วันแห่งการเสด็จกลับสู่สวรรค์ในวันนี้
옳게 여기심을 입은 자들로서
ขอให้ทุกท่าน
예수의 성천이
กลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเห็นชอบและทำหน้าที่ของผู้เป็นพยานฝ่ายพระองค์
간구하시고 내 증인이 간구하시고 그 증인의
ได้เป็นอย่างดี
능히 또 감당할 수 있는
ซึ่งเป็นภารกิจที่พระองค์ทรงฝากไว้ ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้
부탁드리면서 마치겠습니다.
ขอบคุณมากครับ